ว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเดี๋ยวนี้คึกคักแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพื้นที่กันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเช้านี้ได้รับเกียรติจากสองท่านมาร่วมรายการกับเราในรายการครับท่านแรกท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครท่านชัยมงคลชัยรบและอีกหนึ่งท่านท่านเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครท่านทวีนาถแก้วนิมิตต้อนรับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องของที่มาของสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้เรามีที่มาไปยังไงบ้างคะท่านนายกคะ
คืออยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนั้นมีพระราชบัญญัติเมื่อปีพ.ศ. 2540 เรื่องการกระจายอำนาจได้จัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งประเทศนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้พอ มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราก็มีการกระจายอำนาจโอนถ่ายภารกิจต่างๆให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดในห้วงระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาเราได้เห็นปัญหาต่างๆของการบริหารจัดการท้องถิ่น เราจึงได้รวมตัวกันเพื่อจะศึกษาปัญหาร่วมกันโดยตั้งเป็นสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเกาะเกี่ยวกันร่วมคิดร่วมทำและร่วมสะท้อนปัญหาให้กับผู้มีอำนาจหรือรัฐบาลได้รับทราบว่าวันนี้ท้องถิ่นคิดอย่างไรวันนี้ท้องถิ่นประสงค์อะไร
อืม อืม
วันนี้คนท้องถิ่นโดยเฉพาะประชาชนควรจะได้รับโอกาสเช่นไรมั่ง
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
อืมตอนนี้เรามีสมาชิกกันอยู่มีใครบ้างครับที่เป็น
อืม
ครบทั้ง 20 จังหวัดครับ
สมาชิก อ๋อครับ
อ๋อค่ะแล้วก็สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยกับสมาพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไงไหมคะ
อืม
คือสมาพันธ์จะแบ่งเป็น4ภาคประกอบไปด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาค
อ๋อ
อืม
ใต้แล้วก็มีสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
ประเทศไทยซึ่งจะมีประธานมาจากการคัดเลือกอยู่ในวาระท่านละ2 ปีแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันแต่ละภาคเพื่อรวบรวมปัญหาแต่ละภาคให้มาสู่ศูนย์กลางซึ่งเราต้องเข้าใจว่าปัญหาของคนยะลาคงแตกต่างจากของคนสกลนคร
ครับ อืม
อ่า
ครับ
คนสกลนครย่อมไม่เหมือนกับคนเชียงใหม่
ครับ
ดังนี้สมาคมมีหน้าที่รวบรวมปัญหาทั้งประเทศสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีหน้าที่รวบรวมความต้องการของคนอีสานทั้งหมดเ
อืม
อืม
ป็นภาพรวมเพื่อนำเสนอรัฐบาลว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องการในการพัฒนาชาติบ้านเมืองเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนโดยคนท้องถิ่นจะบริหารตนเองนั้นควรไปเช่นไร
อืม
อ๋อนี่เป็นความแตกต่างนะคะแต่ว่าทั้ง
ใช่ครับ
อืม
สองหน่วยงานคือทำงานสอดรับกันอยู่
ถูกต้องครับ
อืมครับผม
อืมค่ะ
ในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินโครงการของเราในการร่วมมือกันของแต่ละจังหวัดเนี่ยมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่น่าสนใจกันบ้างไหมครับ
เรามีการประชุมสัมมนาทางวิชาการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราใช้
อืม ครับ
กีฬาเป็นเครื่องมือสานสายสัมพันธ์
อืม ครับ
กีฬาของอบจ.จะแตกต่างจากกีฬาของที่อื่นเราไม่ได้ประสงค์ที่จะเอาแพ้ชนะแต่เราต้องการสร้างสายสัมพันธ์ความรู้จักมักคุ้นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยผ่านกระบวนการการแข่งขันกีฬา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะใช้กีฬา เป็นเครื่องเชื่อมประสานอย่างหนึ่ง ซึ่งอย่างเช่นครั้งนี้เราก็จัดการแข่งขันกีฬาอบจสัมพันธ์ ครั้งที่ 8 ซึ่งสกลนครรับเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
เราเชื่อมั่นว่ากระบวนการการแข่งขันไม่ใช่ยุติอยู่ที่เหรียญทองเหรียญเงิน หรือชัยชนะ
ครับ
แต่จะยุติอยู่ที่ความเข้าใจความเป็นพี่น้องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่พร้อมที่จะมาแสดงความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา พร้อมกันนั้นในครั้งนี้นอกจากแข่งกีฬาเรายังจะมีการสัมมนาเชิงวิชาการ
อืม
ในเรื่องของท้องถิ่นปัญหาการกระจายอำนาจคืออะไร
ครับ
โดยเราใช้กีฬาเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น เป็นเครื่องสายสัมพันธ์กันสานสัมพันธ์กันครับ
อืม
เราจัดในช่วงวันที่
อืม
11 ถึง 18 มีนาคมนี้ใช่ไหมคะท่านคะแล้ว
ใช่ครับ
อืม
วันพิธีเปิดล่ะคะมีอะไรบ้าง
ในวันพิธีเปิดผมได้กราบเรียนเชิญท่านประชาประสบดีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งดูแลท้องถิ่น
ครับ
อยากให้ท่านได้มาเห็นภาพถึงความสมานความกลมเกลียวของพี่น้องท้องถิ่น โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัด เราทำพิธีเปิด อย่างยิ่งยิ่งใหญ่มีขบวนพาเหรดครบทั้ง
อืม
20 จังหวัดที่จะเข้ามาร่วมด้วย
อืม
และแต่ละจังหวัดจะได้สะท้อนที่มาที่ไปของจังหวัดตัวเอง
ครับ อืมของพื้นที่ของตัวเองด้วยครับ
ใช่ครับอย่างสกลนครก็จะบอกว่าของดีของตัวเองคืออะไร
ครับ อืม
สิ่งที่เราต้องการนำให้คนทั้งประเทศ ให้คนทั้งภาคอีสานได้รู้ของสกลนครคืออะไร อุดรธานีคืออะไร
อืม
ขอนแก่นคืออะไร จะสะท้อนผ่านขบวนพาเหรดซึ่งจะเข้าร่วม ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ครับ
อืม
ถ้าถามว่า
ครับ
พร้อมเนี่ยเราพร้อมเต็มที่แล้วนะคะท่าน
เต็มที่ครับ
อืมครับผมรูปแบบของการจัดงานเป็นยังไงบ้างครับท่านปลัดครับในครั้งนี้เราวางรูปแบบไว้ว่ายังไงบ้าง
ครับสำหรับเรื่องของรูปแบบการจัดงานนะครับ
ครับ
เราก็เชิญของ 20 จังหวัดนะครับมาร่วมกัน
ครับ
แล้วก็แต่ละจังหวัดก็จะจัดขบวนพาเหรดของแต่ละจังหวัดมาสำหรับเจ้าภาพสกลนครเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะจัด ขบวนพาเหรด
อืม
หลักใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับซึ่ง เมื่อถึงเวลาเนี่ยเราก็จะ จัดขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามนะครับก็จะมีพิธีเปิดนะครับซึ่งหลัง
อืม
พิธีเปิดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงสังสรรค์
ครับ
ร่วมกันระหว่าง 20 จังหวัดนะครับมาเพื่อให้ นักกีฬาทุกคนทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้บริหารทั้งหมดนะครับได้มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน แล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันก่อนที่จะทำการแข่งขันจนสิ้นสุดในวันที่
อืม
18 นะครับ
อืมค่ะคาดว่าจะมีคนเข้าในพื้นที่จังหวัดสกลนครเยอะขนาดไหนคะ
อืมครับ
ครับซึ่งแต่ละจังหวัดได้แจ้งความประสงค์มานั้นมามากครับคาดว่าประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คนนะครับ
อ๋อครับ
อืมค่ะสถานที่ในการจัดงานนี้เราจัดตรงไหนคะท่าน
สนามกีฬาสำหรับพิธีเปิดปิดการแข่งขันนั้นเราใช้สนามกีฬาของเทศบาล นครสกลนครนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับกีฬาสำหรับสนามกีฬานั้นเราได้แบ่งเป็นหลายสนาม เนื่องจากว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่มีสนามกีฬากลางดูแลเป็นของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องอาศัยสนามของกีฬาของแต่ละส่วนราชการอย่างเช่นสถาบันราชภัฏนะครับมหาลัยราชภัฏทางวิทยาลัยเทคนิคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งก็มีหลายสนามก็แยกกันไปแต่ว่าบริเวณสนามก็ยังอยู่ในบริเวณโซนของตัวเมืองครับ
อืม ค่ะค่ะ
อืมก็ยังอยู่ในการดูแลของเราอย่างทั่วถึงอยู่นั่นเองนะครับ
ครับ
อืมค่ะชนิดกีฬาที่เราแข่งขันจะมีประเภทไหนบ้างคะท่าน
ครับผม
สำหรับกีฬานั้นก็เป็นกีฬาที่เราเคยแข่งทั่วๆไปนะครับก็อย่างเช่นฟุตบอลฟุตซอล บาสเกตบอลแชร์บอลอะไรต่างๆซึ่งกัน
อืม
อืม
เป็นเล่นเล่นกันไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีกีฬา พื้นบ้านแล้วก็กีฬากีฬาซึ่งแข่งกันด้วยนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็สร้างความสนุกสนาน
อืม
เราไม่เน้นเรื่องของการแพ้ชนะนะครับอย่างที่ท่านนาย
ครับ
อืม
กว่านะครับ
อืม
ค่ะ
เราเรื่องของความสามัคคีความกลมเกลียวความรู้จักกันนะครับให้แต่ละองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือเจ้าหน้าที่ทั้งทาง
ค่ะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารจังหวัดทางฝ่ายบริหารทางข้าราชการนะครับได้มาเล่นกีฬาร่วมกันนะครับเพื่อ
ครับ อืม
อืม
สร้างความสมานสามัคคีนะครับและ
ค่ะ
อืม
รู้จักกันนะครับ
ค่ะ
จุดประสงค์ก็อยู่ที่ความสัมพันธ์นะครับ
สัมพันธ์ครับ
ค่ะ
การเตรียมความพร้อมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับท่านนายกครับ
คือการเตรียมความพร้อมวันนี้ผมยืนยันว่า สกลนครพร้อม 100% ความปลอดภัยยืนยันว่าพร้อม 100% สถานที่พร้อมแหล่งท่องเที่ยวพร้อมพี่น้องประชาชนพร้อมสถานที่แข่งขันพร้อมทุกอย่างพร้อม 100% แล้วครับ
อืม
พร้อมหมดละ
อืม
ครับผม
พร้อมหมดแล้วนะคะ
ครับ
แล้วเรื่องของรางวัลล่ะคะนอกจากเรื่องเราเน้นเรื่องความสมัครสมานสามัคคีและมีแรงจูงใจเรื่องของรางวัลด้วยไหมคะ
อืม
ไม่มีครับเราก็เน้นไปเรื่องพวกเหรียญพวกอะไรตาม
ไม่เน้นไม่เน้นเลย
อา
ธรรมชาติของกีฬา
ครับ
อืม
อย่างเหมือนนำเรียนตอนต้นว่าปรัชญาแห่งการแข่งขันกีฬาอบจนั้นเน้นความสัมพันธ์เน้นความเป็นพี่น้องเน้น
อืม
ค่ะ
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
อืมครับผมพี่น้องจะมาอยู่ในพื้นที่เป็นอาทิตย์เลยเนี่ยคาดว่าเศรษฐกิจของพื้นที่สกลนครจะเป็นยังไงบ้างครับใน
อืม
ผมคาดว่าน่าจะมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า50ล้านบาทครับ
ช่วงนี้ อืม
เป็นอย่างน้อยเพราะอย่างคน 4,000 5,000 คนเข้าไปอยู่ในพื้นที่ก็ต้องมีการจับจ่ายใช้สอยบ้างวันนี้โรงแรมเกือบเต็มหมดแล้วครับ
ครับ ครับ
และโดยเฉพาะวันที่18ซึ่งเป็นวันปิดนั้นจะเป็นไฮไลท์ของงานเพราะวันที่18มีนาคมตรงกับวันท้องถิ่นไทย
อืม
และภาคอีสานจะมารวมกันจัดงานวันท้องถิ่นไทยที่สกลนครผมได้เชิญพระท่านพงศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมาเป็นประธานและมารับทราบการสัมมนาเชิงวิชาการของคนท้องถิ่นซึ่งวันนั้นผมเชิญสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยสันนิบาตแห่งประเทศไทย
ครับ
คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าท้องถิ่นในประเทศไทยแบ่งเป็น4อย่าง
อืม
พิเศษคือกรุงเทพมหานครผมคงไม่เชิญท่านผู้ว่าหมูแล้วครับเพราะว่าท่าน
เพราะว่า
อืม
เพิ่งเลือกตั้งเสร็จ
ครับ
แต่ผมก็เชิญตัวแทนของอบต.เชิญตัวแทนของเทศบาลและอบจ.20 จังหวัดจะมานั่งจับเข่าคุยกันในวันที่18ก่อนพิธีปิด
อืม เป็นเรื่องของท้องถิ่นโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
เรา เป็นเรื่องของท้องถิ่นเรื่องการจำแนกโครงสร้างของอำนาจว่าวันนี้การกระจายอำนาจไปถึงไหน
ครับ อืม
วันนี้ผู้บริหารท้องถิ่นมีปัญหาอะไรวันนี้ประชาชนเดือดร้อนเช่นไรและจะเสนอต่อรัฐบาล เช่นไรถึงจะแก้ไขปัญหาของประชาชนได้ผมเชื่อมั่นว่าคนท้องถิ่นสามารถดูแลพี่น้องประชาชนทุกตารางนิ้วของประเทศนี้ถ้ารัฐบาลใช้กลไกของท้องถิ่นอบต.ก็ดีเทศบาลก็ดีอบจ.ก็ดีได้ดูแลพี่น้องประชาชนผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นการแบ่งเบาภาระของรัฐบาลได้อย่างมากเพราะเราใกล้ชิดกับประชาชน
อืม ครับ
เราดูพื้นที่ทุกตารางนิ้ววันนี้ถ้าถามท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ดูถูกท่านนะครับถามว่าปัญหาของขอนแก่นอำเภอชุมแพคืออะไรท่านไม่รู้นะครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าถามนายกเทศมนตรี
ซึ่งเป็นคนในพื้นที่นี่นะครับ
ในพื้นที่นะครับเขาจะรู้ตอบทันทีเลยว่า
อืม
อืม
ปัญหาของเทศบาลชุมแพคืออย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ถามนายกอบจท่านพงศักดิ์นะครับขอนแก่นจะรู้แล้วว่าปัญหาของขอนแก่นคืออะไร
อืม
ภาวะภัยแล้งควรแก้ไขอย่างไรความยากจนของประชาชนควรแก้ไขอย่างไรโครงสร้างพื้นฐานความควรแก้ไขเช่นไรสิ่งเหล่านี้เราจะนำมาประมวลทั้งหมดในวันที่18ซึ่งเป็นวันปิดเป็นการประชุมสมัชชาท้องถิ่นอีสานซึ่งจะมีทั้งอบต.เทศบาลและอบจ.เราประสงค์ที่จะให้รัฐบาลได้รับรู้ว่า
ครับ อืม
ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคืออะไร
อืม
วิธีแก้คือแก้เช่นไร
ครับ
วันนี้การรวมศูนย์อำนาจนั้นมันน่าจะหมดสมัยไปแล้วประเทศที่เจริญแล้วเขาจะเน้นการที่การกระจายอำนาจ
อืม อืม
ผมเชื่อมั่นดูความจริงใจว่า ประชาชน
ครับ
สามารถที่จะตัดสินและแก้ไขปัญหาของตนเองได้จะให้คนขอนแก่นแก้ไขปัญหาต้องใช้คนขอนแก่น
อืม อืม
ไม่ใช่ใช้คนจากสงขลาหรือเชียงใหม่มาแก้ไขปัญหา
อือฮึ
ก็จะตอบสนองความต้องการได้ตรงจุดมากขึ้น
ตรงนี้ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ผมต้องการเห็น ท้องถิ่นได้มีจุดยืนที่ชัดเจน
ครับ
ร่วมกันว่าวันนี้เมื่อคุณอาสาประชาชนเข้ามาคุณต้องมีทิศทางที่ชัดเจนสิ่งใดที่จะประสานรัฐบาลได้ก็ประสานสิ่งใดที่จะบอกรัฐบาลได้ว่าวันนี้บ้านเมืองต้องการอะไรเราก็ต้องควรบอกในเชิงวิชาการ
อืม อืม
เราจะพูดกันอย่างเป็นวิชาการเราไม่ประสงค์ความขัดแย้งในสังคมของประเทศนี้แต่ประเทศนี้ต้องเสนอความคิดแบบเป็นรูปธรรมและร่วมมือกันแก้ไขเราโหยหาความสามัคคีเราโหยหาความปรองดองแต่เราไม่เคยจับเข่าคุยกัน
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
วันนี้ผมจะพยายามรวบรวมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายให้ได้มาจับเข่าคุยกันว่าเราควรที่จะบอกรัฐบาลเช่นไร
อืม
โครงสร้างการ จำแนกอำนาจควรเป็นเช่นไรขอบเขตของการบริหารจัดการของท้องถิ่นควรอยู่จุดไหนรัฐบาลกลางควรอยู่เช่นไรส่วนภูมิภาคควรอยู่เช่นไร
อืม
สิ่งเหล่านี้เราต้องมีการบอกเล่าซึ่งกันและกันแล้วก็น่าจะมีหลักทางวิชาการมารองรับแนวคิดเหล่านี้ผมยังมีความเชื่อมั่นว่าหลักการกระจายอำนาจคือหลักการของประชาธิปไตยที่แท้จริง
ครับ
ผมยังมีความเชื่อมั่นว่าคนท้องถิ่นใดย่อมเข้าใจปัญหาท้องถิ่นนั้นและสามารถแก้ไขปัญหาท้องถิ่นของตนเองได้จึงนำมาสู่กีฬาสัมพันธ์ครั้งที่ 8และสมัชชาท้องถิ่นในวันที่18มีนาคม
อืม
อือฮึ
อันตรงกับวันท้องถิ่นไทยคนอีสานท้องถิ่นอีสานจะรวบรวมปัญหาและสะท้อนให้รัฐบาลได้รับทราบจึงได้เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลซึ่งจริงๆท่านก็ไม่เกี่ยวกับท้องถิ่นแต่ท่านคือคีย์แมนที่สำคัญในรัฐบาล
ครับ อืม จะไปสะท้อนความต้องการของเราขึ้นไป
เรา ครับ เราอยากจะบอกกับท่านเราไม่มีโอกาสเชิญท่านนายกยิ่งลักษณ์มา
ครับ
แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าท่านพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลท่านน่าจะคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีได้ในสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
ผมยืนยันว่าวันนี้คนท้องถิ่นไม่ประสงค์ที่จะเรียกร้องส่วนตน
อืม
ผมไม่ประสงค์ที่จะเรียกร้องเงินขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองสวัสดิการให้ตัวเองแต่ผมประสงค์ที่จะให้รัฐบาลได้ดูแลท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นสามารถดูแลประชาชนได้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
อืมค่ะคือในมุมมองของท่านเองนะคะณปัจจุบันนี้การกระจายอำนาจไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีปัญหายังไงบ้างไหมคะ
อืม ครับผม
ถ้าถามว่าปัญหามีปัญหามากมายตามแผนขั้นตอนกระจายอำนาจเขาบอกว่าท้องรัฐบาลต้อง โอนเงินงบประมาณให้ท้องถิ่นอย่างน้อย
ครับ
35% วันนี้ได้ 27.78 ผ่านมา
อืม
8 ปี วันนี้ยังมีงบแฝงในท้องถิ่นอย่างเช่นอบจ.ก็ต้องรับภาระอสม.รัฐบาลก็เอาเงินมาให้และผ่านไปให้อสม.จ่ายช้าไปเพราะไม่รายงาน
อืม
ก็โดนด่า
อืม
แล้ววันนี้ยังมีงบอุดหนุนเฉพาะกิจซึ่งเราก็รู้กันงบอุดหนุนเฉพาะกิจก็คือเงินงบแปรญัตติจากสสซึ่งกฎหมายก็เขียนไม่ชัดว่าสสทำหน้าที่นิติบัญญัติ ไม่เกี่ยวกับงบประมาณแต่วันนี้ในโครงสร้างของประเทศไทยนั้นยังมีสิ่งเหล่านี้แอบแฝงอยู่เราต้องมาพูดความจริงกันว่าวันนี้แยกอำนาจให้มันชัดนิติบัญญัติก็อยู่ส่วนนิติบัญญัติ
ค่ะ
ครับ
ท้องถิ่นอยู่ส่วนท้องถิ่นฝ่ายบริหารอยู่ส่วนฝ่ายบริหาร
อืม
แล้วจัดการให้ประเทศนี้ไปตามปรัชญาแห่งการกระจายอำนาจไม่ใช่ปรัชญาแต่รูปแบบแต่เนื้อหาไม่ได้
อืม
วันนี้เราต้องการสะท้อนปัญหาให้เห็นว่าให้พวกเราซึ่งมาจากการเลือกตั้งประชาชนได้จัดการ กับพี่น้องประชาชนของเรา ผมเชื่อมั่นว่าวันนี้คนท้องถิ่น
อืม
อาจจะไม่ดีทั้งหมด 100% แต่คนที่ผ่านกระบวนการการเลือกตั้งคงไม่ต่างจากท่านสส
ครับ
เราก็มีความจริงใจเราก็อยากพัฒนาบ้านเมืองของตัวเองเราก็อยากให้ประชาชนศรัทธา การเป็นนักการเมืองคือต้องการศรัทธาประชาชน ถ้าประชาชนจะศรัทธาพวกเราก็คือหนึ่งทำความดี
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำผลงานให้ปรากฏแต่ถ้าโครงสร้างแห่งอำนาจวันนี้อำนาจหน้าที่วันนี้ยังถูกกักอยู่เราก็ไม่สามารถนำผลงานสู่ประชาชนได้ประชาชนก็จะขาดความเชื่อมั่นกับท้องถิ่นนั่นแปลว่าขาดความเชื่อมั่นกับระบอบประชาธิปไตยเราจึงเห็นประเทศนี้ผมไม่วิจารณ์ลึกนะครับจึงเห็นโครงสร้างของประเทศนี้เต็มไปด้วยความแตกแยกเพราะเป็นประชาธิปไตยกินรวบ
อืม
อืม
นี่อาจจะวิจารณ์แรงเลยนะครับแต่
อาจจะอยู่แต่ในรูปแบบเนาะลงปฏิบัติ
ว่าเป็นมุมมองหนึ่ง
ครับ
เป็นมุมมองหนึ่งซึ่งเอาความจริงมาพูดในเชิงวิชาการ
ครับ
ไม่ประสงค์ให้เกิดความขัดแย้งในประเทศนี้
อืม
ค่ะ
วันนี้คนไทยต้องเอาความจริงมาวางตรงหน้า
ครับ
แล้วมาคุยกันแบบตรงไปตรงมาให้ชัดเจน
อืม
วันนี้ผมยังยืนยันอยู่ว่าการกระจายอำนาจนั้นไม่เต็มที่
อืม
ครับ
การกระจายอำนาจนั้นยังมีอำนาจอื่นแอบแฝงวันนี้คนท้องถิ่นยังขาดงบประมาณแม้แต่ภัยแล้งผมถามว่าภาวะภัยแล้งต้องไปขอรัฐบาลกลางแทนที่คนท้องถิ่นจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพน้ำท่วมก็ดี
อืม
วาตภัยก็ดีหรือปัญหาอย่างโครงสร้างพื้นฐานถนนไม่ดีวันนี้เราต้องรองบประมาณ ทำไมไม่ให้คนท้องถิ่นสามารถที่จะจัดการกันเองได้ขอนแก่นเก็บภาษีอะไรเยอะแยะแต่บางส่วนต้องเอาไปให้คนที่อื่นปัญหาคนกรุงเทพเป็นปัญหาที่ใหญ่โตรถติดถามว่าความยากจนคนขอนแก่นคนสกลนครมีปัญหาไหมก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อืม
แต่ดูเหมือนว่าคนต่างจังหวัดจะเป็นพลเมืองชั้นสองของประเทศนี้เพราะนั้นผมจึงบอกว่ารถติดเป็นปัญหาใหญ่ของกรุงเทพคนอีสานอดอยากก็คือปัญหาของประเทศเหมือนกันการได้รับการเอาใจใส่ในฐานะคนไทยก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงเพราะทุกคนเสียภาษีเหมือนกัน
อืม อืม อืม
มีสิทธิ์ในประเทศนี้เท่ากัน
ครับ อย่างนี้เนี่ยเราจะสะท้อนประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างไหมครับท่านปลัดครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพราะว่าจะเห็นว่ามีองค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาร่วมแล้วตอนนี้พี่น้องประชาชนจะแสดงความต้องการเข้ามาในการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกับเราไปได้ยังไงบ้างไหมครับ
อืม
ครับคือ ในเรื่องของหลักการบริหารการทำงานร่วมกับประชาชนของท้องถิ่นนะครับ
ครับ
เรามีเรื่องของการจัดทำแผนอยู่แล้ว ซึ่งการจัดทำแผนนั้นเราจะมีการประชาคมของท้องถิ่นก่อน
อืม
ก็จะมีประชาชนมีผู้นำชุมชนต่างๆ มาร่วมประชุม แล้วก็มาคิดปัญหาแล้วก็มาสะท้อนปัญหาออกมาเป็นรูปแบบมาเป็นโครงการ เสร็จแล้วเราเอา ความต้องการของประชาชนคือ ในชุมชนที่มีปัญหานะครับขึ้นมาทำแผน
ครับ
เสร็จแล้วก็สะท้อนออกมา จัดทำงบประมาณประจำปีของท้องถิ่น คือองค์การบริหารก็เอาปัญหาต่างๆตรงนั้นนะครับขึ้นมาทำ
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ทำงานบูรณาการร่วมกับทาง ภาคประชาชนภาคเอกชน
ครับ
ภาค ผู้นำชุมชนต่างๆ
อืม
และส่วนภาคส่วนราชการต่างๆ ด้วย อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าคงไม่พอ เพราะว่าปัญหาต่างๆนั้นมากมายเหลือเกินนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเข้ามา สู่แผนแล้วมาสู่การจัดตั้งงบประมาณนั้นเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองปัญหาต่างๆมีมากเนื่องจากงบประมาณ
อืม ครับ
มีจำกัดนะครับจำกัด
ค่ะ
อืม
นะคะก็วันนี้ได้คุยกันหลายเรื่องหลายราวทีเดียวนะคะ
อ่ะครับ
ทั้งเรื่องของการเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาอบจสัมพันธ์สร้างสรรค์ท้องถิ่นไทย
ครับ อืม
ที่จังหวัดสกลนครนะคะ โดยอบจเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะคะ รวมไปถึงเรื่องของสมัชชาที่จะต้องมีการพูดคุยกันในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยค่ะ
ครับ ครับผมท้ายนี้อยากให้ท่านนายกได้ฝากเชิญชวนพี่น้องที่จะไปร่วมรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กำลังจะแสดงพลังให้เห็นว่าท้องถิ่นกำลังจะก้าวและพัฒนาไปอย่างไรเรียนเชิญในช่วงท้ายนี้เลยครับ
ก็กราบเรียนพี่น้องอีสานที่เคารพครับในทั้งภาคประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่แต่อบจที่เข้าร่วมอบตเทศบาล ทั้งนายกอบตและนายกสมาคมของทั้ง3องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเข้าไปที่สกลนครผมอยากเรียนเชิญท่านไปสกลนครไปดูไปท่องเที่ยวแหล่งธรรมะไปดูผ้าย้อมคามอย่างที่ผมใส่ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ไปชมความงามของหนองหานไปดูความสวยงามของสาวภูไทยแล้วก็สกลนครพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีเราพร้อมที่จะให้หยิบยื่นมิตรภาพให้กับพี่น้องทุกคนที่เข้าไปเยือนถิ่นสกลนครก็ขอกราบเรียนเชิญท่านว่า 11 ถึง 18 กราบเรียนเชิญท่านไปที่สกลนครโดยเฉพาะท้องถิ่น 18 นั้นสมัชชาท้องถิ่นเราเปิดรับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สมาชิกสภาอบตเทศบาลอบจตลอดจนผู้บริหารท้องถิ่นร่วมคิดร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทยร่วมกันใน ในพื้นที่สกลนครในวันที่ 18 ครับ
ครับ ครับผมเช้านี้ขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครท่านชัยมงคลชัยรบและท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับท่านทวีนาถแก้วนิมิตที่มาร่วมรายการกับเราขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ เวลาในการนำเสนอรายการวันนี้หมดลงแล้วนะคะ
ครับ
เราทั้งหมดต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ
ครับ
เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่เข้าสู่ปีที่ 99 ของการดำเนินงานค่ะ